เอาหนึ่ง
แจ็คกี้ครับ ลูกแจ็คพอตพันล้าน อันนี้ให้ชื่อว่าเจ้าแจ็คกี้หมื่นล้าน นี่แม่เพิ่นครับคือ นางสงกรานต์ อันนั้นนางเขาสวยครับ นี่นางเขาสวย สวย
เขาสวย พาไปเบิ่งลูกเขาสวย สาวแตงโม
นี่ครับน้องแตงโมนะครับ
สาวแตงโมลูกเขาสวย
ลูกพอ พีแซดหนึ่งสามศูนย์ปีศาจแดงครับ
แตงโม สาวแตงโม แตงโมลูก แตงโมเขาสวย
แม่เราใส่ไม่จอดกันนะแพ้ไปดูครับ
แจ็คกี้ แจ็คกี้ลูก
ตั้ง
แจ็คกี้ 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 บักเทิร์กนะคะ เทิร์ก แจ็คกี้ ผลงานของทายาทลูกแจ็คพอตร้อยล้าน นี่มินิ มินิ อืม สลอสแล มินิ แจ็คกี้ลูก แจ็คกี้ แจ็คกี้ เนื้อหนังกำลังมา หนังย่นย่น แจ็คกี้ลูก อืม มินี่ สงกรานต์ ข้าวสวย ฝากติดตามผลงานหน่อยเด้อค่ะ เกษตรวันหยุด ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะในลูกทักทายหน่อย บ๊ายบายค่ะ ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ แจ็คพอต แจ็คกี้เอ้ย เบิ่งมั่ง แจ็คกี้ <laughs> อะไรจะฟินขนาดนั้นลูก <laughs> แจ็คกี้ จะรับอย่างเดียวว่าแต่เก่าให้เพื่อนนี่ เฮ้ย จะสั่งค่ะ